อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ สรุปข่าวรอบวันทั้งไทยและต่างประเทศ พบทุกด้าน สั้น กระชับ ย่อยข่าวยากให้เข้าใจง่าย รายการต่อไปติดตามชมข่าวเย็นอมรินทร์ครับ
สนับสนุนโดย รักปลาหมึกแท้ๆ รักเต่าทอง เส้นบดเต็มตัว จานชามสะอาดปราศจากคราบมัน สูตรพิเศษสำหรับล้างจาน ด้วยผลิตภัณฑ์ล้างจานปินโต B1 Lighting หลอดไฟ LED สว่างนานไม่กลัวดับ
ข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้10ตำรวจเอกหลอนหูแววนึกว่ามีคนมาตามฆ่าผีตามราวีควงปืนจ่อยิงพ่อดับคาที่นอนจับคนในบ้านเป็นตัวประกันส่งตรวจหาสารเสพติดและอาการทางจิต
ลูกเขยฉุนจัดต่อยพ่อตาร่วงไม่หนำใจใช้มีดแทงกล่าวหาแอบดูลูกสาววัย 13 ปีอาบน้ำด้านพ่อตาโต้แค่ปีนไปซ่อมสายไฟไม่เห็นอะไรแม้แต่นิดเดียว
ผัวคลั่งฆ่ายกครัวรวม3ศพลูกสาวคนโตรอดแต่อาการยังโคม่าปมแค้นถูกเมียบอกเลิกหวั่นใจมีชายอื่นมาติดพัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ23 พฤศจิกายน 2566 อยู่กับคุณต้นปฏิภาณและดิฉันปุ้ยวัสมนค่ะ
คุณผู้ชมยังสามารถโหวตได้เช่นเคยนะครับสำหรับ 12 คนสุดท้าย The Real Next Gen Amarin Next Gen นะครับใกล้จะถึงวันตัดสินแล้วว่าใครคือที่สุดของแต่ละด้าน คุณผู้ชมสามารถโหวตใน 34 HD App วันละ 3 ครั้ง รุ้นรับจักรยานยนต์ Honda Wave นะครับ 110i 1 คัน ยาวจนไปถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ
ค่ะร่วมลุ้นกันเยอะๆนะคะโหวตคนโปรดของคุณวันละ3ครั้งค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีหนุ่มคนหนึ่งเขามีอาชีพคือเป็นตัวแทนเคลมประกันรถยนต์ปรากฏว่าโทรศัพท์ไปหาเพื่อนที่กรุงเทพขยันขยอบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมากินเหล้าด้วยกันหน่อยจากกรุงเทพมากาญจนบุรีเพื่อนบอกมันไกลไปเดี๋ยววันหลังปรากฏว่าหนุ่มคนนี้บอกว่าเดี๋ยวออกค่ารถให้หลังจากนั้นกินเหล้ากันจนถึงตี 5ของเช้าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าเพื่อนๆช็อกค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าในขณะที่ท่านสักอยู่ท่านครองสมณเพศคือเป็นพระอยู่นะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าไปดูเหตุการณ์สุดสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาผัวเมียทะเลาะมีปากเสียงกันค่ะแล้วก็เรื่องของเมียต้องการที่จะแยกทางแต่ว่าผัวนั้นไม่ยอมจนกระทั่งตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงยกครัวปรากฏว่าตาย3ศพแต่ว่าอีกหนึ่งคือลูกสาวรอดแต่ยังสาหัสอยู่ค่ะสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีไอเดียสุดเจ๋ง และมีหัวใจรักบ้านเกิด มาร่วมพิสูจน์ DNA ความพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของเกษตรกรยุคใหม่ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาทกับธกสในโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่น2 เปิดรับสมัครวันนี้ถึง 15 มกราคม 2567 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook New Gen ฮักบ้านเกิด หรือที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่าน
ผิวตัวแอลลี่ดูใสราวกับผิวหน้าเป๊ะแอลลี่เซลฟี่หน่อย หน้าใสเด้งแต่ตัว drop เคล็ดลับผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรามี 100% คอลลาเจนและวิตซีจากเซรั่มหน้าสู่โลชั่นผิวตัว ผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรา
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
เพราะทุกสัญญาณต้องได้รับการตอบรับ NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและขาตัง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care
อายุเพิ่ม คอลลาเจนยิ่งลด ช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิว 10 ชนิด รู้สึกกระชับ ดูกระจ่างใสขึ้นใน 5 วัน ใหม่ Nivea Super 10 Youth Protect ผสานวิตามินซี 150 เท่า และสารสกัด Golden Fruit อวดผิวดูอ่อนเยาว์มั่นใจกว่าจากนีเวีย
สนับสนุนโดยเบลซิดฟอร์ดยาน้ำลดกรดอะลูมินาแมกนีเซียมไซเมทิโคนลดกรดบรรเทาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเอ็กซ่าในเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านยาชั้นนำทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาโตโยต้าโปรใหญ่ใจสั่นเวอร์ซื้อรถลุ้นรถวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ บริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด
ไปที่จังหวัดนครปฐมเมื่อคืนนี้ประมาณตี 3เกิดเหตุสยองขวัญเกิดขึ้นและระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อ10ตำรวจเอกคนหนึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านค่ะปรากฏว่าเกิดอาการหูแว่วแล้วก็หลอนคิดว่ามีคนจะตามฆ่าเขาเขาใช้อาวุธปืนนะคะไปยิงพ่อในขณะที่พ่อกำลังนอนหลับหลังจากนั้นก็จับคนที่อยู่ในบ้านเป็นตัวประกันค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณ